เย ธัมมาเหตุปัพพวาเตสังเหตุง ตถาคโต เตสัญจะโย นิโรโธจะเอวัง ธรรมเหล่าใดเกิดแต่เหตุ พระตถาคตเจ้าทรงตรัสแสดงเหตุแห่งธรรมนั้น และทางดับไปแห่งธรรมนั้น
Whatever dharma arises from a cause, the Tathagata shows the cause of those virtues and the cessation of those virtues.
สวัสดีครับ รายการคลิกธรรมตอนที่ สองร้อยเก้า นะครับ ใน playlist พระเกจิพระอรหันต์ตอนที่ สามสิบเอ็ด นะครับ ซึ่งจะมี playlist นี้ทุกวันเสาร์นะครับ ในช่วงนี้ก็จะเป็นหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ เป็นวัดของหลวงพ่อฤาษีลิงดำในตอนที่สองแล้วนะครับ ก็จากต่อจากตอนที่แล้วนะครับ ซึ่งเล่าถึงว่าปกติหลวงพ่อถือศีลห้ามาตั้งแต่เด็กนะครับก็เริ่มนะครับตอนในช่วงของพระตกนรกนะครับ ก็เล่าถึงตอนที่หลวงพ่อเนี่ยได้ฟื้นขึ้นมาจากโรคหานะครับแล้ว ถึงแม้ว่าจะเป็นเด็กอยู่นะครับ ตอนนั้นมีอายุเพียง สิบสอง ปีนะครับ เด็กชายวีระชอบรักษาอารมณ์ภาวนาตลอดมานะครับ ตลอดมาจนเรื่อยๆ จนถึงตอนวันที่บวชเป็นพระนะครับ เด็กชายวีระเนี่ย รักหลวงพ่อองค์ที่ท่านแม่ให้มามากนะครับ ในตอนที่ป่วย หลวงพ่อท่านมาทีไรท่านก็ยิ้มทุกทีนะครับหลวงพ่อฤาษีลิงดำหรือเด็กชายวีระเนี่ยก็เลยเรียกหลวงพ่อองค์นี้ว่าหลวงพ่อองค์ยิ้ม ท่านเป็นพระใจดีนะครับเรียกทั้งใดก็มาทุกครั้งเลย วิธีเรียกไม่ยากนะครับเพียงแต่หาที่ที่ปลอดคนนะครับ แล้วยกมือไหว้พระหลวงพ่อองค์ยิ้มเนี่ยภาวนาพุทโธพุทโธพุทโธสามครั้งนะครับเมื่อจบครั้งที่สามเนี่ยหลวงพ่อองค์ยิ้มท่านก็จะมาหาทันที พอมาท่านก็ยิ้ม หลวงพ่อองค์ยิ้มได้พาเด็กชายวีระไปเที่ยวนรกอยู่บ่อยๆบางครั้งก็ไปในเวลากลางวัน บางครั้งก็ไปในเวลากลางคืน มีพระอยู่องค์หนึ่งที่คุณยายและแม่ท่านชอบนิมนต์มาเทศ อยู่ที่บ้านบ่อยๆนะครับ พระองค์นี้ท่านหาว่าเด็กชายวีระมีอารมณ์ใกล้บ้านะครับเพราะชอบเอาเรื่องของคนที่ตกนรกเนี่ยมาเล่าให้ท่านยายฟังแทบทุกวัน แถมยังบอกว่า บวชมาตั้งสามสิบปีแล้วไม่เคยเห็นนรกสักนิดนรกไม่มีนะครับ ตอนเด็กชายวีระอายุเกือบสิบสามปีเนี่ยปรากฏว่าพระที่มาที่บ้านองค์นี้บ่อยๆเนี่ย คือคุณยายกับคุณแม่นิมนต์มาบ่อยๆเนี่ยท่านก็มรณภาพนะครับ เด็กชายวีระก็ขอให้เนี่ยหลวงพ่อองค์ยิ้ม พาไปดูหลวงพ่อองค์นี้ที่เมืองนรกซิอยู่ในเมืองนรกหรือเปล่าเนี่ย หลวงพ่อองค์ยิ้มท่านก็พาไปยืนอยู่ ที่บนยอดเขาที่เก่านะครับ แล้วก็เล่าเรื่องให้ คุณลุงคนที่เจอฟังนะครับที่เคยไปเจอตอนที่ ป่วยเป็นอหิวานะครับ แล้วก็ถามคุณลุงว่าพระตกนรกได้ด้วยหรือ คุณลุงคนนั้นก็ตอบว่าพระน่ะตกนรกเป็นประจำเพราะบวชแล้วทำตัวไม่เป็นพระ เทศสอนชาวบ้านเรื่องนรกสวรรค์ได้แต่ไม่ปฏิบัติตามที่สอน ชาวบ้านเขานะครับคือสอนได้แต่ทำไม่ได้พระอย่างนี้ลงนรกหมด สักครู่คุณลุงก็บอกให้พระองค์นั้นขึ้นมาคุย ได้ถามถึงเหตุของการลงนรกนะครับ พระรูปที่เคยบอกว่า หลวง เด็กชายวีระมีอารมณ์ใกล้บ้านเนี่ย ท่านก็เลยเล่าให้ฟังว่า เมื่อบวชแล้วเนี่ยไม่เคยสนใจทำรักษาศีลให้บริสุทธิ์ไม่ทำสมถะไม่วิปัสสนาไม่เคยสนใจเลยเรื่องการปฏิบัติธรรม สอง ท่านศึกษาพระปริยัติแล้วไม่ยอมเอาไปประพฤติปฏิบัติตามธรรม มุ่งแต่เอาความรู้ไปสอนชาวบ้านเพียงให้เกิดลาภยศสรรเสริญไม่ยอมบำเพ็ญทาน ไม่ทำสาธารณประโยชน์ไม่บำรุงศาสนา สาม ปฏิบัติไม่ถูกต้องต่อ ปฏิบัติไม่ถูกต้องต่อพระอริยะที่มีศีลบริสุทธิ์สมาธิ หมายถึงว่าพระที่ที่เป็นพระอริยะเนี่ยมีศีลบริสุทธิ์สมาธิตั้งมั่นวิปัสสนาญาณดีเนี่ยท่านก็ปฏิบัติตัวไม่ถูกต้องนะครับ คือพระพระพวกนี้ก็จะสนใจแต่ว่าตัวเองจะได้ลาภสักการะไหมนะครับแล้วก็ ถ้าไปเจอพระที่ปฏิบัติดีก็จะไปทำให้ชาวบ้านไม่เชื่อถือนะครับไปไป เหมือนกับว่าไปใส่ความหรือว่าไป หาเรื่องนะครับ ก็จบ ในเรื่องที่ท่านไปเจอพระองค์นั้นนะครับต่อไปเป็นเรื่องเจ้าด้วนวัดป่าเรไรนะครับ ในสมัยที่หลวงพ่อมีอายุรุ่นหนุ่มประมาณ สิบหกถึงสิบเจ็ด ปีเนี่ย ปรากฏว่าหลวงพ่อก็ได้ย้ายมาอยู่กับยายที่ธนบุรีนะครับที่อำเภอตลิ่งชัน หลวงพ่อมักจะ ชอบไปเที่ยวตอนกลางคืนนะครับตามประสาคนหนุ่ม คืนหนึ่งเนี่ย เป็นคืนเดือนหงาย คืนเดือนหงายจัดเสียด้วยสว่างโล่งไปหมด คืนนั้นนะหลวงปู่ไอ้หลวงพ่อก็ได้ออกเที่ยวตามปกตินะครับออกจากบ้านเดินไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับจนมาถึงสะพานข้ามคลองนะครับ เห็นชายคนหนึ่งนะครับกำลังเดินสวนขึ้นสะพานอยู่ไหวๆพอมาถึงกลางสะพานน่ะก็ เจอกันพอดีนะครับก็เลยมองไปปรากฏว่าเอ๊ะ ไงไม่มีหัวนะครับ คิดในใจว่าผีเจ้าด้วนแน่ๆเลย เจ้าด้วนนี่เป็นผีที่มีสำนักอยู่ที่วัด ป่าช้าวัดเรไรนะครับ ซึ่งอยู่หน้าสถานีตำรวจตลิ่งชันคลองระมาดนะครับก็มีสถานที่นี้อยู่จริงนะครับเจ้าด้วนเนี่ยเป็นผีเรียบร้อยชอบอาสานำทางนะครับ ก็ไม่ได้หลอกใครหรอกอาสานำทางนี่เพื่อจะขอก๋วยเตี๋ยว ข้าวผัดนะครับของโปรด ไม่เคยหลอกให้ใครตกอกตกใจ จนจับไข้หัวโกนอะไรทั้งสิ้นนะครับ พอหลวงพ่อรู้ว่าเป็นเจ้าด้วนเนี่ย ใน ฐานะที่เป็นหนุ่มชอบเที่ยวผู้ไม่กลัวผีนะครับ ก็เลยบอกด้วยเสียงกระเส่าว่าพี่ด้วนจ๋าช่วยนำทางให้หน่อยเถอะ ตรงนั้นน่ะมันเป็นสวนเป็นต้นไม้ต้นครึ้มนะครับ มียอดชนกันข้างทางเออทางด้านล่างพอต้นไม้มันโอบกันไปโอบกันมามันก็มองไม่เห็นนะครับบังแสงจันทร์หมด เจ้าด้วนก็พยักตัวนะครับเพราะว่าไม่มีหัวให้พยักหัวขาดไปแล้ว เจ้าด้วนตอบรับนะครับ ว่าแล้วก็หันหลังนะครับเดินนำหน้าไปทางวัดเรไรนะครับ ก็แปลกนะครับพอถึงสมทุมพุ่มไม้ที่มันมืดมากๆเนี่ยมืดตึ๊ดตื้อเลยก็ เจ้าด้วนก็ พาไปเนี่ยปรากฏว่าทางที่มันมืดนะก็กลายเป็นมองเห็นได้ลางๆนะครับ เจ้าด้วนนำส่งจนถึงปลายทางนะครับหมดเขตป่าช้า หนุ่มนั้นก็สั่งว่า พี่ด้วนสามทุ่มมารับด้วยนะเดี๋ยวขากลับเนี่ยจะซื้อก๋วยเตี๋ยวให้ พอขากลับเนี่ยเจ้าด้วนยืนรอรับอยู่แล้วมาส่งถึงกลางสะพาน เลยก็เลยบอกว่าพี่ด้วนคอยอยู่ตรงนี้นะคอยประเดี๋ยวจะไปซื้อก๋วยเตี๋ยวที่หน้าวัดช่างเหล็กมาให้นะครับอ่าก็จบตอนเจ้าด้วนนะครับ ก่อนถึงวันบวช คงเป็นเพราะว่าหลวงพ่อสามารถทรงฌานได้ตั้งแต่เด็กๆก็หมายถึงหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ และก็ไปเที่ยวนรกมาแล้วก็ทำให้หลวงพ่อไม่เคยจะยอมรับนับถือพระสงฆ์กันง่ายๆนะครับยิ่งพระสงฆ์ที่ปฏิบัติไม่ถูกตามทำนองคองธรรมหลวงพ่อจะหนีห่างไกลทีเดียว ก่อนจะกราบไหว้ พระสงฆ์เนี่ยหลวงพ่อมักจะถามว่า ท่านเคยเห็นนรกและสวรรค์หรือเปล่าถ้าเคยถึงจะยอมกราบไหว้และถวายสิ่งของให้นะครับ ดังนั้นเมื่อสมัยที่มาอยู่บ้านคุณยายที่สวน เป็นสวนนะครับตำบลบางระมาดอำเภอตลิ่งชันจังหวัดธนบุรีเนี่ย คุณยายมักจะปรึกษาให้หาพระดีๆเนี่ยพระที่ปฏิบัติมานะครับมาชอบที่ปฏิบัติดีปฏิชอบมาเนี่ยมาเทศให้ฟัง คนสมัยก่อนเขานิมนต์พระมาเทศให้ฟังนะครับ <coughs> หลวงพ่อก็ไปถามคุณลุงนะครับที่ที่เมืองนรกนะครับ ก็ได้คำแนะนำจากคุณลุงว่า พระอาจารย์เหล่านี้เป็นพระอริยะพระโพธิสัตว์ ถ้าหากได้ฟังธรรมด้วยทำบุญด้วยเนี่ยรับรองว่า ไม่ ขาดทุนนะครับก็ควรจะฟังจากปากพระเหล่านี้นะครับคุณลุงก็ให้ รายชื่อมากับหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับเป็นพระที่อยู่ในสมัยนั้นนะครับ ข้อหนึ่งอันหนึ่งก็คือท่านพระครูพิทักษ์สุวรรณบรรพตนะครับคณะสิบเอ็ดวัดสะเกต วัดภูเขาทองกรุงเทพ ข้อคนที่สองเป็นพระอาจารย์พริ้งวัดมะกอกกรุงเทพ คนที่สามเป็นหลวงพ่อสดวัดปากน้ำภาษีเจริญธนบุรี คนที่สี่หลวงพ่อปานวัดบางนมโคอำเภอเสนาจังหวัดอยุธยา ห้าหลวงพ่อปั้นวัดพิกุล อำเภอบางบานจังหวัดอยุธยา หก หลวงพ่อสุนวัดบางปลาหมออำเภอบางบานจังหวัดอยุธยา เจ็ดหลวงพ่อโหน่งวัดคลองมะดันอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี แปดหลวงพ่อเนียมวัดน้อย อำเภอบางปลาม้าจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ท่านยายนะรู้จักหลวงพ่อปานมาก่อนเห็นมีอยู่ในรายชื่อ นะครับก็เลย เกาะติดแจไม่ไปไหนยึดจนถึงวันสิ้นลมปราณเลยนะครับก็คือ เอาหลวงพ่อปานนี่แหละเป็นพระเป็นพระอาจารย์ครับประจำนะครับ สิ้น ท่านยายท่านสิ้นด้วยคำว่าพุทโธตามคำสอนของหลวงพ่อปานด้วยเหตุนี้หลวงพ่อฤาษีลิงดำก็เลยมีโอกาสได้ใกล้ชิดหลวงพ่อปานมาตั้งแต่เด็กๆนะครับที่บ้านคุณยายนั่นเอง หลวงพ่อฤาษีลิงดำมักจะฝันเฟื่องที่จะไปหนึ่งไปเที่ยวเขตนรกด้วยตนเอง สองไปเที่ยวสวรรค์ที่มีนางฟ้าสวยๆ สามอยากไปชมพรหมโลกนะครับ เพราะฉะนั้นการที่หลวงพ่ออยากบวชในตอนแรกก็เพื่อหาพระอาจารย์ดีๆที่มีวิชาความรู้มีวิชาสอนให้ได้ในสามสิ่งนี้ที่ต้องการนะครับ เมื่อเข้าไปหาหลวงพ่อปานเนี่ย หลวงพ่อปานก็บอกว่าสอนได้ให้ได้รับรองเลยนะครับ หลวงพ่อฤาษีลิงดำก็เลยจะบวชกับท่านนะครับ ตั้งใจไว้นะครับ พอ ในวันกำหนดบวชนะครับ เดือนเมษายนพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบ เนี่ย หลวงพ่อปานได้ให้หนังสือวิสุทธิมรรคในตอนสมาธินิเทศมาหนึ่งเล่ม เพื่อให้ศึกษาพระกรรมฐานเสียก่อนที่จะบวชนะครับ หลวงพ่อฤาษีลิงดำได้อ่านอยู่สิบวันนะครับ ก็จะเริ่มเข้าใจแล้วครับ รู้จักภาษาพระ และในวันที่ แปด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบ เนี่ย ก็เข้ามาหาหลวงพ่อปานนะครับ เพื่อซักซ้อมความเข้าใจในกรรมฐาน สี่สิบ กองนะครับ ในวิสุทธิมรรค ท่านก็สอนว่าหลวงพ่อปานสอนครับว่ากรรมฐาน สี่สิบ กองในวิสุทธิมรรคเนี่ย ต้องศึกษาปฏิบัติทุกกองนะครับ ถึงจะปฏิบัติได้ดี ถ้าจะเอาแบบงูปลาปลาน่ะไม่ต้องเรียนมากก็ได้นะครับ ท่านก็หลวงพ่อปานก็แนะนำต่อไปว่าเรื่องอารมณ์กรรมฐานเนี่ย ของแต่ละกองเนี่ยต้องจำอารมณ์แบบนี้แต่ของแต่ละกองให้ได้นะครับให้ขึ้นใจนิมิตแต่ละกองต้องจำด้วย อารมณ์ฌานน่ะต้องจำให้แม่นนะครับ ท่านก็บอกเคล็ดลับนะครับว่าก่อนศึกษาพระกรรมฐานควรจุดธูปเทียนบูชาอธิษฐานว่า กรรมฐานกองใดที่ได้เคยได้มาแล้วเจริญได้ดีได้ผลในอดีตชาติเนี่ยขอให้มีใจรักกรรมฐานกองนั้น เมื่อถึงคราวปฏิบัติจะปฏิบัติได้ผลเร็วไม่เกินสิบห้าวันในกรรมฐานกองนั้น ถ้าปฏิบัติต่อเจ็ดวันกรรมฐานกองนั้นก็จะถึงที่สุดนะครับก็ไม่ถึงหนึ่งเดือนนะครับสำหรับกองที่เคยทำมาแล้วนะครับถ้าตั้งใจ ก็ขอจบตอนที่สองในประวัติหลวงพ่อฤาษีลิงดำไว้ เท่านี้ก่อนนะครับแล้วก็มาต่อกันในตอน ที่สามในวันเสาร์หน้านะครับใน playlist พระเกจิพระอรหันต์สวัสดีครับ